สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่นะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบห้า นะครับ นะครับ ยามดึกๆนะครับ วันนี้ก็นะครับ ทั้งวันนะครับ ลูกค้ามาร้านก็ขออภัยนะครับ การรับสายนะครับ ช้านิดนึงนะครับ ผมคนเดียวนะครับ วันนี้ผมก็ จะพามาชมนะครับ power ขออภัยนะครับ ดอกลำโพงนะครับ E นะครับ สามร้อยเอ็ด นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ราคาดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ล็อตนี้นะครับจะเป็นผลิตที่ไทยนะครับ มีอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะขายเป็นคู่นะครับ ไม่ได้ขายเป็นอ่าแยกนะครับ คืออย่างเช่น สอง สี่ หก แปด อย่างนี้ได้หมดนะครับ ลูกค้าอยากได้สอง สองดอก สี่ ดอก หก ดอก แปด ดอกแล้วแต่ลูกค้านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ราคานี้นะครับเป็นราคารับเองนะครับ อ่าแต่รุ่นล็อตนี้นะครับเป็นล็อตที่ผลิตที่ไทยนะครับ แต่รุ่นใหม่ไม่รู้นะครับ ลองให้ลูกค้าลองศึกษาครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ราคาดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สนใจ อ่าสามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ ย้ำว่าดอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สามร้อยเอ็ด นะครับอ่าเป็นตัว สิบสอง นิ้วนะครับ น้ำเสียงนะครับ ใสสะอาดนะครับ พุ่งนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ ของ P Audio ไม่ผิดหวังนะครับ มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ผมก็อ่าไม่ได้มารีวิวทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นอ่า เอามาคร่าวๆนะครับอ่ามีอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าท่านไหนที่ต้องการนะครับ ผมจะลง YouTube นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไม่ได้ลงหน้าเฟซนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพแค่ YouTube ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ผมจะลงหน้าเฟซนะครับ ใครไวใครได้นะครับ เพราะนะครับ สามร้อยเอ็ด นะครับ ขาดตลาดนะครับ อืม มือหนึ่งก็จะเหยียบหลักสองแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ โอ้ นี่ครับหน้าดอกนะครับ ก็ยังเดิมๆนะครับนี่ครับ อืมก็ยังเดิมๆสวยๆนะครับนี่ครับ นี่ครับบาร์โค้ดนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ E สามร้อย เอส นะครับ สามร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ ท่านไหนที่เคยใช้งานแล้วก็ต้องการนะครับ ก็รีบจับจองได้นะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีแค่ ยี่สิบสี่ ดอกเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็ยังกำหนดไม่ได้ว่า สินค้ามือสองก็ยังมาตอนไหนนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้กำหนดว่าจะมาเข้าตอนไหนแล้วก็หมดตอนไหนนะครับ ใครที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้เป็นราคารับเองนะครับที่จะให้ส่งนะครับ ก็บวกค่าส่งนะครับนะครับ มือหนึ่งก็ตอนนี้ก็เหยียบหลักสองนะครับท่านไหนที่ต้องการก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผม มีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รีบจับจองเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ ดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ ราคานี้เป็นราคารับเองนะครับ ถ้าอยากให้ส่งก็บวกเพิ่มนะครับ มาชมได้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ